สำหรับใครที่เป็นผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หรืออยู่ ประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศกรุงเทพนะคะ ต้องขออภัยที่เราแบบเราเราพูดถึงไอ้ location ที่มันอยู่ในกรุงเทพก็คือตรงสี่แยกรัชดาลาดพร้าวนะคะ จริงๆก็คือตรงบริเวณที่ตั้ง คูกายแก้วแหละ แต่ว่าล่าสุดก็จะมีเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ นี่ ข่าวออกกันเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณขาคุณไม่เคยไปคุณก็ควรจะไปนะคะ คุณ Jomquan คือแบบโอ้โหเพลิดเพลินมากนะคะ ทุกสำนักข่าวเนี่ย เราต้องเรียกว่าเทพจิ้งจอกเก้าหาง หรือจิ้งจอกเก้าหางเอาเป็นเทพยังอาจารย์ตุลขออาจารย์ตุลก่อนเทพยัง
แล้ว เอาแล้ว แล้วแต่แล้วแต่ชอบอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเขาเชื่อว่าเป็นเทพก็ให้เขาเรียกไปเราก็เรียกง่ายๆแบบที่เราคิดก็ได้ก็ไม่ได้เป็นการลบหลู่อะไรจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยอืม
อ่าอ่า เอาขอแว็บแรกหน่อยสิคะคุณคะแว็บแรกค่ะคุณพอเป็นข่าวปุ๊บเป็นไงคะ ในฐานะที่เรา
โอ้ แว็บแรกมีคนทักมาอ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโหมันคืออะไรเนี่ยแล้วเราก็ไปอ่านคอมเมนต์เว้ยเราก็ไปไล่อ่านคอมเมนต์ก็หลายคนก็จะโยงไปการ์ตงการ์ตูนใช่ไหมแบบเฮ้ยแอนิเมชันอะไรเงี้ยจิ้งจอกเก้าหางในแอนิเมชันญี่ปุ่นอะไรเงี้ยใช่ไหมซึ่งรูปลักษณ์มันคล้ายๆเลยนะอะไรเงี้ยเราอ่ะ
เออเออ
คือเราก็คิดว่า แน่นอนเขาไม่ได้ทำคือคือคือมันก็ไม่ใช่ตัวแอนิเมชันเอามาทำเป็นสิ่งบูชาหรอกแต่ว่า ถามว่ามันมีการบูชาเทพที่เป็นจิ้งจอกไหมมี มี แต่ว่าเอ๊ะมันจะใช่ไม่ใช่ที่ไปตั้งอยู่ที่แยกรัชดาหรือเปล่าเอออันนั้นอีกเรื่องนึง เพราะว่าอันนี้อันนี้ก็เตรียมข้อมูลมานะเนี่ยเราต้องเล่าให้ฟังคุณผู้ชมฟังแล้วคุณ Jomquan ฟังว่าเราต้องโทรไปหาอาจารย์เราที่เราเรียนเรื่องจีนกับเขาแหละที่ภูเก็ตเลยว่าอาจารย์อาจารย์ผมขอความกระจ่างหน่อย ถามเพื่อนที่รู้เรื่องญี่ปุ่นด้วยนะเออในญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะคิดว่าเรื่องนี้มันก็น่าน่าทำความเข้าใจ คือถามว่าเอ้ยมันเป็นแต่งใหม่มาเลยขนาดนั้นเออก็ไม่ใช่เพราะว่ามันก็มีจริงๆที่เขานับถือจิ้งจอก อะไรเงี้ย
อืม
เอออืม
อ้าวแล้วไม่ต่อแล้วเหรอพ่อ
อ้าวก็ไม่เพราะว่า
นะ
คือจริงๆอ่าจะจะเอางี้ก็ได้เราเราต่อเลยก็ได้ก็คือ เอ่อเรื่องการนับถือจิ้งจอกเนี่ยครับจริงๆมันเป็นมันเป็นเอ่อคติการนับถือหมาเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วแล้วมันไม่ได้มีเฉพาะใน ในญี่ปุ่นหรือจีนด้วยนะในอุษาคเนย์เนี่ยมันก็มีจีนตอนใต้เนี่ยมันก็มี จริงๆถ้าจำได้เนี่ยนะครับมันเคยมีหนังสือออกมาเล่มนึงข้าวปลาหมาเก้าหางนานและหลายปีแล้วนะครับซึ่งไปรวบรวมตำนานว่าคนในกลุ่มไทยเนี่ยหรือว่าคนในจีนใต้เนี่ยมันเชื่อว่า เรามีข้าวกินเพราะว่ามันมีหมาเก้าหางเนี่ยเอาข้าวมาให้เรากิน เอาข้าวมาจากฟ้าเออเอาข้าวมาซ่อนมาในหางเนี่ยมาให้มนุษย์กินนะครับแล้วก็นับถือหมาเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นจริงๆการนับถือหมาหรือจิ้งจอกที่เป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันเนี่ยอันนี้มันมีมาอยู่แล้วนะครับในโบราณแล้วก็ในจีนเนี่ยมันมีตำราโบราณที่เรียกว่าซานไห่จิงอ่ะ
อืม
ซานไห่จิงเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องรวมเรื่องแปลกประหลาดในจีนโบราณนะครับแล้วก็เล่าว่า มันมีเขาเขียวเขาลูกหนึ่งนะครับในเขานั้นเนี่ยมีจิ้งจอกเก้าหางนะแล้วก็ไอ้ไอ้ภูเขาตรงเนี้ยมันอยู่สุดชายแดนจีนเลยซึ่งถัดไปเป็นเกาหลีคือคล้ายๆคนพวกเนี้ยเขาจะพูดประมาณว่าในตำราเนี่ยพูดคล้ายๆว่าไอ้ฝั่งคนนอกนอกนอกแผ่นดินจีนไปอ่ะเช่นคนเกาหลีคนอะไรพวกเนี้ยพวกนั้นนับถือหมา หมาจิ้งจอก
อืม
นะก็เลยพูดถึงตำนานหมาเก้าหางที่อยู่ในภูเขาที่อยู่สุดชายแดนจีนนะครับแล้วก็แล้วก็นับรวมเอาหมาอ่าหมาจิ้งจอกเนี่ยเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่าทีหลังพอแต่งตำนานเนี่ยนะครับก็เลยแต่งว่า
อืม
ไซอองโบเจ้าแม่สะสวรรค์เนี่ยนะครับท่านมีบริวารเป็นหมาจิ้งจอก นะเพราะฉะนั้นหมาจิ้งจอกเนี่ยเป็นบริวารของไซอองโบ หรือเจ้าแม่สวรรค์นะครับและในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็นับถือหมาจิ้งจอกก็บอกว่าเป็นบริวารของเทพอินาริเทพอินาริเนี่ยเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเราเวลาเราไปเที่ยวญี่ปุ่นนะเราไปตามศาลเจ้านะที่มีเทพอินาริเนี่ยเออเราก็จะเห็นรูปปั้นหมาจิ้งจอกเนี่ยคาบข้าวเนี่ยนะครับอยู่ตามอยู่ตามศาลเจ้าในฐานะที่เป็นบริวารของเทพนะแล้วหมาจิ้งจอกเนี่ยมันก็กลายเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะในสมัยซ่ง หนึ่งในสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่ามีการนับถือหมาจิ้งจอกกันมาแล้วมี นะแต่ว่ามันก็จะมีหมาจิ้งจอกที่มีความเชื่ออีกแบบก็คือเป็นบริวารดีก็ได้ร้ายก็ได้มันมีบางตนบำเพ็ญเพียรแล้วกลายเป็นนางร้ายอ่ะ
อืม
ก็คือนางต้าจีในวรรณกรรมห้องศิลป์ นะครับซึ่งกลายเป็นตัวร้ายทำลายราชวงศ์จีนเลยอ่ะนะครับซึ่งเป็นนางจิ้งจอกเก้าหางอันนี้ให้อาจารย์พจน์เล่าแล้วกันเพราะว่าผมจำรายละเอียดไม่ได้
ไม่ได้เตรียมด้วย เชิญอาจารย์พจน์ค่ะ
ผมปูผมปูให้อาจารย์ครับครับผม ปูมาแน่นเลยครับผม
ไม่อาจารย์จริงๆแล้วผมจะบอกว่าผมเคยไปเช็คที่อาจารย์พูดเรื่องซันไห่จิงซันไห่จิงเป็นตำราว่าด้วยเรื่องของสัตว์ประหลาดต่างๆนะครับที่ก็คือสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกัน
อืม อ่า
นะครับซันไห่จิงสมัยราชวงศ์ฮั่นแต่ว่าไอ้ไอ้ถ้าเผื่อไปดูต้นฉบับโบราณจริงๆอาจารย์มันไม่ใช่หมาจิ้งจอกเก้าหางนะมันเป็นจิ้งจอกสองหาง
อืม
เออมันมันยังไม่มีไอ้ตัวหมาเก้าหางในในความเชื่อของจีนตอนนั้นจริงๆแล้วไอ้แล้วที่เมื่อกี้อาจารย์ตุลปูมาให้ผมนะครับอันนี้ที่ที่ต้องพูดตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าแล้วมันมันมีนัยยะบางอย่างที่มันน่าสนใจก็คือไอ้ห้องศิลป์เนี่ยมันคือเราเคยพูดกันไปแล้วใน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 ซีซั่นก่อนๆนะครับมันก็คือเอ่อตำราคือคือตามชื่อมันคือการสถาปนาเทพเจ้าใช่ไหมมันคือการสถาปนาเทพเจ้าว่าเทพองค์นี้ทำนู่นทำนี่ก็ไอ้คนคนนี้ทำนู่นทำนี่ยกย่องให้เป็นเทพเจ้ายกย่องให้เป็นอะไรว่าไปทีนี้ตอนเริ่มเรื่องของห้องศิลป์เนี่ยมันเริ่มเรื่องในช่วงปลายสมัยราชวงศ์ซาง นะครับปลายสมัยราชวงศ์ซางก็ สามพัน กว่าปีที่แล้วเนาะถ้าเผื่อเทียบเป็นตัวเลขที่มันที่เขาเชื่อกันว่ามันเป็นตัวเลขที่มันใช้จริงๆนับจนถึงปี ปัจจุบันคือสองศูนย์สาม สองศูนย์สองสามเนี่ยก็คือ สามพันเจ็ดสิบ ปีที่แล้วตัวเลขเป๊ะๆเลยนะ เขาก็บอกว่าไอ้ตัวโจอ๋องนะครับซึ่งก็คือตัวของกษัตริย์คนสุดท้ายของราชวงศ์ซางเนี่ยไปตีแคว้นสู้ ซึ่งผมก็ไม่รู้แคว้นนี้มันอยู่ไหนไม่รู้แต่มันมีภาพลักษณ์ถ้าเกิดเราอ่านเนี่ยดูคนจีนเขาพูดถึงเนี่ยมันมีภาพลักษณ์เป็นลักษณะเป็นชนเผ่า นะแล้วก็พอไอ้เผ่าเนี่ยมันแพ้แพ้เสร็จปุ๊บเขาก็ยก เอ่อลูกสาวให้ไอ้หัวหน้าเผ่าสู้เนี่ยมันก็ยกลูกสาวให้ไอ้ชื่อไอ้ต้าจีเนี่ยตาจีนะครับสู้ตาจีมาให้แล้วก็ไอ้คนเนี้ยระหว่างทางนะนี่ว่ากันตามห้องศิลป์นะก็ ก็โดนโดนไอ้นางจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยเอ่อฆ่าแล้วก็เข้าสิงร่างกาย เพื่อที่จะไป เพื่อที่จะไปไอ้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปทำโทษไอ้ตัวของ ไอ้โจอ๋องที่เป็นเป็นกษัตริย์ของราชวงศ์ซางเนี่ยเพราะว่าครั้งหนึ่งก่อนหน้าที่จะไปรบกันเนี่ยโจอ๋องเนี่ยมันเขาเคยไปไปบูชาเทพหนีวาที่เอ่อพระแม่สวรรค์นะครับของของจีนพอไปบูชาปุ๊บเขามองไปที่รูปปั้นแล้วเขาก็พูดว่าโอ้สวยจังเลยอยากได้มาเป็นเมีย พระแม่หนีวาก็โกรธก็เลยส่งเอ่อลูก ลูกสมุนสามตนลงมาองค์ตนหนึ่งก็คือไอ้ตัวจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยลงมาเสร็จแล้วไอ้ตัวของไอ้ตัวของจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยก็มาทำให้ไอ้ตัวของโจอ๋องซึ่งแต่เดิมนะครับว่ากันด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะ นะฮะเขียนอยู่ในบันทึกสมัยราชวงศ์ฮั่นเหมือนกันซือหม่าเชียนเขียนไว้เขาก็จะบอกว่าแบบโอ้ยจริงๆแล้วเป็นคนมีความปรีชาสามารถรบเก่งทำนู่นทำนี่เก่งแต่ว่าก็โดนเนี่ย โดนปีศาจจิ้งจอกเก้าหางซึ่งในสมัยราชวงศ์ฮั่นยังไม่มีปีศาจจิ้งจอกเก้าหางนะบอกว่าไอ้ตาไอ้ชื่ออะไรนะตาจีเนี่ยนะครับทำให้แบบว่ากลายเป็นคนที่แบบลุ่มหลงในความเอ่อกามารมณ์อะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายก็โดนเอ่อทำอะไรผิดพลาดเยอะไปหมดเลยเอ่อขูดรีดภาษีประชาชนเอามาแบบว่า ใช้ทำสำมะเลเทเมาแล้วก็มีแบบว่า มีอะไรไม่ดีไม่งามในวังของ
อื
โจอ๋องเต็มไปหมดจนสุดท้ายก็โดนราชวงศ์โจนะครับโดยจีฟามาปราบ
อ ๆ ๆ ๆ
เออปุ๊บทั้งหมดเนี่ยมันก็เออมันก็เท่านี้ดิมันก็อ่านแล้วก็รับรู้ได้ว่าเออมันเป็นอย่างนี้แต่จริงๆอย่างที่บอกครับว่าเราต้องแยกมันก่อน เราต้องแยกมันก่อนว่าก่อนหน้าห้องศิลป์ก่อนหน้าห้องศิลป์เนี่ยหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่เคยพูดเรื่องจิ้งจอกเก้าหาง มันก็พูดแค่ว่าไอ้ตัวของโจอ๋องไปตีไอ้ไอ้แคว้นสู้ไอ้แคว้นสู้เนี่ยมันก็มามันก็ส่งไอ้ตาตาจีมาตาเอ้ยทุย ตาจีมาพอส่งไอ้ตาจีมาแล้วก็มันก็เกิดลุ่มหลงมัวเมาในอะไรอย่างนี้ จนสุดท้ายเนี่ย เออมันก็นำไปสู่การที่มัน งามจนล่มเมืองอ่ะก็โดนเมืองอื่นเข้ามาปราบได้ ทีนี้มันมากลายเป็นปีศาจจิ้งจอกเก้าหางครั้งแรกนะครับที่มันมีบันทึกเป็นเอกสารคือห้องศิลป์ห้องศิลป์ตีตัวเลขง่ายๆนะครับเขียนในสมัยราชวงศ์หมิง เมื่อประมาณพศสองพันหนึ่งร้อย โอเคไหมคิดง่ายๆก็พระนเรศวรใกล้ๆแถวๆนั้นใกล้ๆเสียกรุงครั้งที่หนึ่งยังไม่พระนเรศวรยังไม่เกิดด้วยซ้ำอ่ะ ตอนช่วงนั้นอ่ะมันเริ่มเกิดแล้วแล้วเชื่อไหมคือห้องศิลป์เนี่ยในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยมันติดต่อกับญี่ปุ่นแบบ มันติดต่อกับญี่ปุ่นแบบเข้มข้นมากอ่ะ เออนิทานเรื่องเนี้ย นะครับในญี่ปุ่นมันเลยไปเล่าต่อ คือในห้องศิลป์เนี่ยพอเวลาที่เอ่อไอ้โจอ๋องแพ้พอโจอ๋องแพ้เสร็จปุ๊บไอ้ ไอ้ตาไอ้ตาจีเนี่ยมันก็โดนประหารชีวิตญี่ปุ่นแม่งเล่าต่ออย่างหนึ่งบอกว่าไม่โดนประหารชีวิตเว้ยมันหนีได้แล้วมันก็หนีไปอยู่ที่ญี่เอ่อหนีไปอยู่ที่ญี่ปุ่นไปในราชสำนักของจักรพรรดิโทบะ นะครับซึ่งความจริงมันห่างกันประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะระหว่างไอ้ ไอ้โจอ๋องกับจักรพรรดิโทบะเนี่ยนะครับแล้วเขาก็มามาอยู่ที่ที่ตรงนี้แล้วเขาก็มาทำเหมือนเดิมนี่แหละแล้วจนสุดท้ายก็โดนโดนเอ่อ อาอาเบโนะยาสุโนริซึ่งก็คือถ้าเกิดใครสนใจประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นจะรู้ว่าคนนี้คือจอมขมังเวท เออขุนพันเลยสมัยนั้น เป็นขุนพันในสมัยเฮอันของญี่ปุ่นนะครับเขาก็มาปราบไอตัวของอันนี้ได้ เสร็จ คำถามก็คือไอปีศาจจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยมันแปลว่าเรื่องมันเป็นเรื่องเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วมันเพิ่งมาเล่าเมื่อว่ามีปีศาจจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยเมื่อประมาณห้าร้อยปีที่แล้ว แปลว่า สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่เคยมีนึกออกไหม เออมันไม่เคยมีเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แต่งเพิ่มแล้วทำไมมันถึงแต่งเพิ่มอันนี้มันต้องมันต้องว่ากันว่าทำไมมันถึงมันถึงบอกว่าปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันเลยเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่มันไปทำให้บ้านเมืองมันชิบหายได้อะไรอย่างนี้ไง นะครับอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเกิดขึ้นในช่วงแค่ไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมาแล้วจริงๆเนี่ยถ้าเกิดไปดูในญี่ปุ่นด้วยนะในญี่ปุ่นเนี่ยมันเล่าต่อว่าพอเวลาที่เขาปราบ
อืม
ปราบไอ้ตัวของจิ้งจอกเก้าหางที่ญี่ปุ่นได้ปุ๊บไอ้วิญญาณของปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันไปมันไปเขาเรียกว่าอะไรนะมันไปสิงสถิตอยู่ในหินนะครับหินที่เขาเรียกในภาษาอังกฤษเขาเรียก Killing Stone นะเอ่อ หินเซโซเซกิ
เซโช เซโช เอ่อ เซโช ซิกิ
เซโซเซกินะครับหินเซโซเซกิเนี่ยแล้วก็ไปฝังอยู่ไปไปเป็นตรงเนี้ยแล้วมันก็แบบปล่อยพลังงานชั่วร้ายมาจนแบบไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในตรงนั้นได้นะครับตรงนั้นมันเป็นเป็นที่ราบสูงนาสึ เขาก็จะต้องแบบว่าแบบว่าทำให้มันไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่ได้อะจนสุดท้ายผ่านไปประมาณอีกหลายร้อยปีอะนะครับ เอ่อก็มีพระสงฆ์ องค์หนึ่งชื่อเกนโนพระสงฆ์ที่มันชื่อเกนโนเนี่ยเขาธุดงค์ผ่านมาแล้วเขาก็แบบมาเจอไอ้หินก้อนเนี่ยเขาก็เลยปราบแล้วเขาทำสายสิญจน์ล้อมไว้พลังงานของไอ้ตัวหินก้อนนี้มันก็เลยโดนโดนเขาเรียกอะไรกักขังเอาไว้จนสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วเมื่อต้นปีที่แล้วหินมันแตกเขาก็เลยบอกจิ้งจอกเก้าหางมันหลุดออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ความจริงอ่ะที่ผมเล่าเรื่องพวกนี้ทั้งหมดเป็นไงรู้ป่ะคือถ้าเกิดเราถอดมันเป็นทอดๆนะ เอาแค่ไอ้เรื่องพระสงฆ์มาปราบไอ้ตัวของจิ้งจอกเก้าหางก่อนนี่ก็คือพุทธปราบผีนะ มันก็คือผีของญี่ปุ่นอ่ะมันคือพลังงานของผีญี่ปุ่นที่มันสุดท้ายผีพุทธมันก็ต้องมาปราบ นึกออกไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วไอ้ตัวหินก้อนเนี้ยก่อนหน้าที่มันจะมีความเชื่อเรื่องจิ้งจอกเก้าหางก็หินมันก็ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วอ่ะเพียงแต่ว่ามันแค่ไปยืมเอาไว้เรื่องเล่าของจีนมาใช้ให้มันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น ใช่ไหมครับแล้วก็โดนแปลงให้มันแปลว่าเฮ้ยพอมันศักดิ์สิทธิ์มากๆไปก็แบบเฮ้ยพุทธก็ต้องไปปราบดิเพราะว่าพุทธจะต้องจะได้มีอำนาจเหนือไอ้ไอ้ นิกายไอ้ไอ้ศาสนาชินโตของญี่ปุ่นอีกทอดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าเกิดเราไปดูในจีนจีนเนี่ยเมื่อสัก
อืม
ปีที่มีโควิดปีที่มีปีสองศูนย์สองศูนย์ นะครับปีที่สองสามนะเมื่อสามปีที่แล้วเนี่ย มันมีมันมีนิทรรศการที่จีนเขาทำเนาะเขาทำในมิวเซียมแห่งหนึ่งเขาทำเรื่องเขา เขาสู้ให้ตาจี เขาบอกว่าเฮ้ยเรื่องมันอะจริงเปล่าวะเพราะว่าประวัติศาสตร์มันถูกเขียนโดยคนที่แบบเกลียดราชวงศ์ซาง นึกออกไหมมันก็ต้องสร้างผู้ร้ายสิพอมันต้องสร้างผู้ร้ายเขาเลยยกตำแหน่งผู้ร้ายให้ผู้หญิงเปล่าวะ เออแล้วเขาก็มีการไปศึกษาไอ้กระดูกไอ้พวก Oracle Bone คือไอ้กระดูกเสี่ยงทายที่มันมีบันทึกมีอะไรไว้นะครับแล้วเขาสรุปออกมาว่าตาจีเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะน่าจะเป็นผู้หญิงที่ทำหน้าที่เป็น นักรบ เป็นทำหน้าที่ที่แบบว่าเป็นแม่ทัพเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นสังคมผู้หญิงเป็นใหญ่อยู่อ่ะ เออ
อืม
ซึ่งมันจะไม่โอเคกับไอ้สังคมในสมัยราชวงศ์โจวเพราะราชวงศ์โจวมันจะเกิดลัทธิขงจื้อที่ผู้ชายเป็นใหญ่เกิดนิกายอะไรพวกนี้ขึ้นมาเต็มไปหมดแล้วเขาบอกว่าเรื่องเล่าเรื่องนี้มันคือการกดศาสนาเดิมเอาไว้ อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าถ้าเผื่อผมจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับจิ้งจอกเก้าหางที่ <laughs> ไอ้สี่แยกนี่นะมันอยู่ที่มุมมองของคุณว่าคุณยืนอยู่ฝั่งใคร คุณคุณยืนอยู่ในฝั่งที่คุณจะบอกว่าจิ้งจอกเก้าหางเป็นปีศาจมันก็เป็นปีศาจไงแต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในมุมมองที่แบบว่าจิ้งจอกเก้าหางมันมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณน่ะ เออเพียงแต่มันโดนคนอื่นปราบมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะมันมันก็ศักดิ์สิทธิ์ไง อืมก็เท่านั้นเอง
เออ
เกาตาเลยไอ้คนตรงกลางเกาตาเลยเจอเลคเชอร์ยาวเข้าไป
ใช่ยาวไปด้วย
คือนี้ คือนี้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 ผมจะเสริมนิดเดียวคืออย่างที่บอกครับคือสำหรับผมเนี่ยเวลาเราพูดถึงจริงๆข้อมูลก็ไม่ได้ต่างอาจารย์พจน์เท่าไหร่นะเออแต่ว่าเพิ่งเพิ่งเห็นว่ามันมีการเรียกร้องพื้นที่ให้กับเขาด้วยนะคืออย่างนี้เนี่ยเอ่อเรื่องจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยนะครับคือแต่เดิมเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าในตำนานตำนานโบราณใช่ไหมเขานับถือหมากันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะหมาจิ้งจอกหรือหมาจริงเนาะอันนี้มันเป็นเป็นทั่วทั้งจีนและจีนใต้และอุษาคเนย์ด้วยใช่ไหมรวมไปถึงญี่ปุ่นเกาหลีอะไรเงี้ยมันมี
อืม
มันมีธรรมเนียมความเชื่อเรื่องการนับถือหมาเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็โอเคในวรรณกรรมห้องศิลป์ซึ่งเป็นวรรณกรรมที่แพร่หลายสมัยหมิงชิงเนี่ยมันก็ทำให้เกิดจิ้งจอกเก้าหางที่เป็นตัวร้ายใช่ไหมแล้วมันก็ส่งอิทธิพลกันไปกันมากับญี่ปุ่นด้วยในญี่ปุ่นก็มีตำนานเดียวกันเลยครับนางจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยไปทำมารยาเล่ห์กล ในราชสำนักจักรพรรดิญี่ปุ่นจนกระทั่งเกิดความลุ่มหลงสุรานารีอะไรเงี้ยไม่เป็นอันทำราชการอันนี้ก็มีตำนานพล็อตเดียวกันเลยกับในจีนเพราะจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยถูกมองเป็นตัวร้ายทั้งในญี่ปุ่นทั้งในจีนนะครับในวรรณกรรมพื้นบ้านซึ่งมันเป็นอิทธิพลจากห้องศิลป์นั่นแหละแต่ว่า อีกเรื่องนึงนะถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมเป็นตัวร้ายแล้วทำไมมีคนบูชาก็ต้องบอกว่าโอเคไอ้บูชาแบบโบราณเนี่ยมันเจอในญี่ปุ่นเนาะในเทพอินารินะครับแต่ว่าเซียนจิ้งจอกซึ่งตอนนี้ต้องบอกอย่างนี้นะถามว่าทำไมอยู่ๆมันไปโผล่ที่ ที่เอ่อกลางแรกแยกรัชดาได้ผมให้ข้อมูลอย่างนี้ ผมเข้าใจว่ากลุ่มแรกๆที่บูชาสิ่งที่เรียกว่าเซียนจิ้งจอกเนี่ยนะครับนะคือ นักพรตเต๋าที่อารามเต๋าไทเสวียนก้วน นะครับเป็นอารามเต๋าขนาดใหญ่นะศาสนาเต๋าในเมืองไทยนะแล้วเขาก็มีการสร้างรูปเคารพของ เซียนจิ้งจอก นะครับแล้วก็มีให้คนไปสักการะแล้วก็สร้างให้คนกราบไหว้ผมคิดว่าอันนั้นน่ะน่าจะเป็นจุดแรก ที่ทำให้คนไทยรู้จักว่ามีจิ้งจอกที่เป็นเซียนหรือเป็นเทพ นะครับแต่ทีนี้ผมก็ลองไปค้นก็ไปสืบกับอาจารย์ผมว่าเอ๊ะตกลงจิ้งจอกเก้าหางจิ้งจอกโบราณกับเซียนจิ้งจอกเนี่ยมันต่างกันไหมคือมันมีอย่างนี้ครับ อันนี้มันมีตำนานฝั่งจีนในศาสนาเต๋าในจีนนะ เขาบอกว่าคืออเซียนหรือเซียนจิ้งจอกเนี่ยนะครับคล้ายๆคน คนจีนเนี่ยเชื่อว่าสัตว์เนี่ยมันบำเพ็ญเพียรได้ แล้วสัตว์เนี่ยพอมันบำเพ็ญพจน์เป็นหลายๆเป็นพันปีเนี่ยมันจะกลายมีพลังขึ้นมาเป็นเทพเซียนขึ้นมานะครับปรากฏว่ามีจิ้งจอกอยู่อยู่ตัวหนึ่งอ่ะก็บำเพ็ญพจน์เป็นพันปีอ่ะจนได้พลังเป็นเทพเซียนนะครับแล้วก็
อืม
นะครับไปปรากฏตัวขึ้นนะในสมัยเตียวเทียนซือองค์ที่สามสิบ คือเตียวเทียนซือเนี่ยเป็นชื่อตำแหน่งประมุขของศาสนาเต๋านิกายเจิ้งอี นะครับนะองค์แรกนี่อ้างกันว่าอยู่ในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับแล้วก็สืบตำแหน่งโดยทายาทนะมาจนถึงรุ่นที่สามสิบ แล้วตำแหน่งทายาทเตียวเทียนซือเนี่ยเขายังมีจนถึงปัจจุบันนะครับอยู่ไต้หวันแหละ องค์ที่สามสิบเนี่ยท่านเป็นขมังเวทอะนะปรากฏว่าเซียนจิ้งจอกเนี่ยไปปรากฏตัวนะใกล้อาใกล้ภูเขาของท่านแล้วปรากฏโดนเทพอัศนีซึ่งเป็นเทพรักษาของเต๋าเนี่ยมามาต่อสู้ด้วยมาทำร้ายมีกลิ่นอายปีศาจท่านก็มาต่อสู้ด้วย เตียวเทียนซือท่านก็ช่วยไว้ นะครับโดยให้ที่พำนักให้อยู่ในภูเขาในอาราม นะครับแล้วก็เชื่อกันว่านะเพราะอำนาจของเตียวเทียนซือเนี่ย นางจิ้งจอก ที่เป็นเซียนองค์เนี่ยมีปราณ ดอกท้อในฟังเหมือนหนังกำลังภายในนะมีปราณดอกท้อนะครับลมปราณของนางจิ้งจอกเนี่ยทำให้ผู้คนสามารถจะไหลหลง
อืม
ทำให้ปลองดองก็ได้ให้รักกันให้หลง ให้ให้หลงเสน่ห์นะครับเพราะฉะนั้นพวกนักพจน์เต๋านักพจน์เต๋าที่ได้รับอำนาจเนี่ยก็จะสามารถหยิบยืมพลัง ของอเซียนหรือเซียนจิ้งจอกเนี่ยออกมาใช้ได้ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดมีการเคารพนับถือเทพจิ้งจอกหรือเซียนจิ้งจอกในฐานะที่เป็นธรรมบาลของนิกายเจิ้งอีของเต๋าแต่ต้องมีแต่นะใช้ได้เฉพาะยัน เชื่อกันว่าวิญญาณอันนี้เหมือนในญี่ปุ่นเลยวิญญาณของเทพเซียนจิ้งจอกเนี่ยยังอยู่ที่อารามนั้นนะครับมีประตูปิดตายนะครับไม่ให้คนเข้านะ คือเชื่อว่ายังมีวิญญาณของเซียนจิ้งจอกอยู่เพราะฉะนั้นเอาตัวมาใช้ไม่ได้ใช้ได้แต่พลังปราณกับยันของเขาซึ่งจะทำให้คนปลองดองทำให้คนรักใคร่ทำให้เกิดเสน่ห์ก็เลยกลายเป็นเทพเสน่ห์ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับแล้วก็บูชากันในกลุ่มศาสนิกชนเต๋า เผอิญเมืองไทยนะครับก็มีกลุ่มศาสนาเต๋าที่เขาเอามาเผยแพร่ มันก็เลยคล้ายๆคนกลุ่มอื่นเนี่ยโดยเฉพาะโดยเฉพาะกลุ่มที่เขาสนใจเรื่องนี้เขาก็คงเห็นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่อะที่เฮ้ยเป็นเรื่องเสน่ห์เป็นเรื่องความรักเป็นเรื่องอะไรเงี้ยนะครับก็เลยเกิดบูมขึ้นมาแล้วมันก็เลยไปโผล่ อยู่ตรงรัชดา นะคงมีใครสักคนไปศึกไปสนใจเรื่องนี้แล้วก็ไปโผล่ตรงนั้นซึ่งสำหรับผมแล้วนะตรงนั้นเนี่ยมันเริ่มกลายเป็นสวนสนุก
อืม
นะครับเป็นที่ที่ คล้ายๆว่าผมผมไม่คิดว่าเขาจะทำให้คนไทยอย่างเดียวอะคือผมดูดูแล้วเนี่ยกลุ่มกลุ่มใหญ่ที่น่าจะไปใช้ที่เขาเนี่ยก็น่าจะเป็น คนจีนด้วย
อืม
เขาบอกว่าคนจีนไหว้เยอะ ไอ้เนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เออ อันนี้คือผมฟังมาจากคนที่ ไอ้น้องที่มันแบบว่าอยู่ในแวดวงทำเล่นพระอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าเออจริงๆ
อืม
จริงๆ คนที่ คนที่ทำนี่เป็นคนจีนด้วยซ้ำเออ
อืม
ซึ่งมันน่า น่าสนใจดี เพราะว่าจริงๆแล้ว อุ้ย จริงๆแล้วภาพลักษณ์ของ ของไอ้ตัวจิ้งจอกเก้าหางใน ใน ในเซนส์ของคนจีนมันเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีอะ เออ ก็แปลก
ใช่ใช่เนี่ยมันเกิดมีการมีการผมคิดว่ามันมีการสู้กันไปกันมาก็คือเนี่ยกลุ่มศาสนาเต๋าก็บอกให้มันเป็นอีกองค์นึงเป็นอเซียนก็คือเป็นเซียนจิ้งจอกซึ่งเน้นเรื่องเสน่ห์นะแต่ว่าไอ้ตำนานดั้งเดิมในห้องศิลป์ก็บอกว่าเป็นตัวร้ายอะไรเงี้ยใช่ไหมครับซึ่ง
อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยเป็นการต่อสู้กันเชิงภาพลักษณ์แต่ผมคิดว่า
อืม
อย่างเงี้ยดี พูดในแง่นักการตลาดพระเครื่องนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหนที่มีคอนฟ
ใช่
lict นะครับขายดีทุกอัน ไอ้คนสร้างนี่เขาก็ร้ายนะครูกายแก้วเนี่ยคุณคิดดูนะถ้ามีคนรู้จักหมดเลยประวัติชัดเจนนะขายไม่ออก นะครับแต่ถ้าเกิดเฮ้ยไอ้ฝั่งนี้ว่าอย่างนี้ไอ้ฝั่งนี้ว่าอย่างนี้ฝั่งนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นกระแสขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมว่าเซียนจิ้งจอกเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า work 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 หรือแม้กระทั่ง เฮ่งเจียเทพเฮ่งเจียเนี่ยเห็นไหมอยู่ข้างๆอ่ะเห็นไหมอยู่ข้างหลังอ่ะนะครับ
เออ
เห็นไหม
เออเออเออ
ซึ่งอันเนี้ยคนก็จะด่าว่าเฮ้ยมันเป็นตัวละครในวรรณกรรมเรื่องไซอิ๋วนี่เอามาไหว้ทำไมเฮ้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยไต้เส่งปุดจ้อหรือเฮ่งเจียเนี่ยมันมีอยู่ในความเชื่อนับถือ สัตว์เทพอยู่แล้วนะในจีนตอนใต้อ่ะเพราะมันเอามาสวมกับเรื่องไซอิ๋วแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงไหนที่ที่มามันมีความขัดแย้งองค์ไหนที่มันมีการต่อสู้กันเชิงศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะขายดี
อืม
ถ้าเอาแบบเรียบๆเทปเรียบๆไม่
อืม
work เนี่ยเขาเป็น
เทพเรียบๆ
อืมเรียบๆชัดเจนเนี่ยไม่ค่อย work นะครับ
อาจารย์พจน์เออนอกเหนือจากจิ้งจอกเอออาจารย์มีอะไรเสริมเรื่องจิ้งจอกเก้าหางไหมคะอยากให้พูดเรื่อง เฮ่งเจียด้วยค่ะ อาจารย์พจน์ค่ะ
ก็ผมว่าอาจารย์ตุลก็เล่าไปหมดแล้ว คือจริงๆไอ้ตัวตัวละครในวรรณกรรมที่เขามันไม่ใช่วรรณกรรมปกติอะเฮงอย่างเฮ่งเจียเนี่ยใช่ไหมมันก็มันก็เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธใช่ไหมครับที่ไปอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราไปอ่านจริงๆถ้าเกิดเราไปอ่านในในไซอิ๋วเนี่ยนะเราจะเห็นเยอะมากเลยว่าไซอิ๋วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่วรรณกรรมที่มันเป็นศาสนาพุทธที่ที่ที่เรียกว่าอะไรดีที่แบบเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกนะเพราะในระหว่างทางมันปราบปีศาจเต็มไปหมดเลยแล้วนอกจากปราบปีศาจที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันมันปราบเทพด้วยแล้วเทพมันเทพอะไรมันเทพเต๋าอ่ะ
อืม
เออเรื่องมันบอกว่าสิ่งไอ้ที่มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาพุทธเนี่ยมันปราบเทพเต๋าได้นะเว้ยแล้วเทพเต๋าที่มันปราบเนี่ยนาจาเงี้ยนึกออกปะตัวท็อปอ่ะเออ high-end ของศาสนาเต๋าแม่งแพ้ลิงอ่ะเออที่ติดตามพระถังซัมตั๋งเฉยๆด้วยนะแล้วคนที่ปราบเพ่งเชียร์ได้คือใครอ่ะเจ้าแม่กวนอิมพุทธใช่ไหมครับพระยูไลพุทธอย่างเงี้ยเป็นต้นในขณะที่ห้องศิลป์คือห้องศิลป์กับไซอิ๋วมันแต่งขึ้นใกล้ๆกันเว้ยแล้วก็ไอ้ห้องศิลป์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเชิดชูศาสนาเต๋าเออนาจาในห้องศิลป์ก็จะเก่งเก่งชิบหายไปป่วงเลยแต่ไซอิ๋วแม่งเอามาปราบเพราะฉะนั้นไอ้อะไรอย่างเงี้ยพอมันถูกแสดงออกนะครับอันนี้พูดถึงโลกโบราณนะมันไม่ได้แพร่ไปผ่านไอ้ตัวห้องศิลป์ที่มันเป็นตัวหนังสือเฉยๆหรอกมันแพร่ไปผ่านงิ้วผ่านการแสดงผ่านอะไรเรื่องเล่าคนที่แม่งมาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนไปนั่งฟังอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอมันฟังไปเรื่อยๆมันก็เป็นเรื่องจริงมันก็ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอืมมันก็ปกติอืมก็เท่านั้นเองแล้วเขาก็แล้วก็มันก็ไม่แปลกหรอกที่มันจะเอาคือจริงๆไอ้สิ่งที่ผมเห็นที่ไอ้เมื่อกี้รูปเมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นมันต่างอะไรกับวัดพุทธทุกวันนี้เลย
อืม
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 ต่างกันตรงไหนอ่ะเพียงแต่พอเป็นพระพุทธเจ้าแล้วคุณก็บอกว่ามันมันก็โอเคนี่มีพระพิฆเนศมาวางข้างๆมีพระราหูมีท้าวเวสสุวรรณมีอะไรมากองกองกันอยู่รอบๆโบสถ์แล้วก็มีพระพุทธเจ้านั่งอยู่ตรงกลางเป็นประธานของทุกอย่างโอ้โอเคถูกเพราะว่าคุณสมาทานความเป็นพุทธไงคุณบอกว่าความเป็นพุทธมันถูกไงแต่พอมันเป็นครูกายแก้วผมไม่ได้ผมไม่ได้เข้าข้างครูกายแก้วนะบอกก่อนเพียงแต่ผมบอกว่ามันเหมือนกันแหละความจริงอ่ะพอคนที่เขานับถือครูกายแก้วก็เอาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆอย่างที่แบบคุณคิดว่ามันเจ๋งมันอะไรมาแบบเอ้ยก็กูอยากให้คนมันคนที่ไหว้นี่มาไหว้กูด้วยอ่ะเขาไปกอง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 รวมกันอ่ะแต่คุณไม่คุณไม่คุณคิดว่าเขาเป็นอสุรกายพอคุณบอกว่าอสุรกายแล้วมันผิดก็ก็ก็แล้วไงก็ก็โอเคก็ตามนั้น
อ่า อืม
มันอยู่ที่ว่าคุณ
อาจารย์ตุล
เห็นใครเป็นพระเอกแป๊บนึงนะเดี๋ยวบ้านเพื่อนผมพังไปเคลียร์แมวก่อน
อาจารย์เคลียร์แมวอะอาจารย์ตุลเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอภาพของ The Matter หน่อยนะคะขอบคุณ The Matter แล้วก็เอ่อแหล่งต่างๆที่เราใช้ประกอบด้วยนะคะอาจารย์ตุลค่ะอาจารย์ตุลทีละองค์เลยค่ะเชิญเชิญอาจารย์คมกฤชค่ะ
อืม ทำไมทีละองค์คืออะไรหมายถึงทั้งหมดเนี่ยเหรอ
อธิบาย ใช่ อธิบายทีละองค์หน่อยสิคะว่าการตั้งใช่ไหม เราอะตั้งศาลถอนศาลใช่ไหม เนี่ย แล้วพอเราเห็นพื้นที่แบบนี้เรามีคำอธิบายไหม อาจารย์คมกฤชคะ
เอา ก็ก็เหมือนที่อาจารย์พจน์พูดเลยอันนี้มันมันแค่แปลกแค่ตรงกลางเป็นครูกายแก้วใช่ไหมใหญ่สุดใช่ไหมหมายถึงว่าอยู่ในตำแหน่ง center ใช่ไหมครับแล้วก็รอบๆเนี่ยก็มีองค์อื่นๆที่มาจากทั้งอินเดียทั้งจีนพระศิวะนาฏราชเนี่ยเป็นวงกลมอยู่ข้างหลังใช่ไหมแล้วก็ฝั่งนั้นก็จะมีพระทุลคาพระแม่ทุลคาแล้วก็มีพระพรหมใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเทพจีนก็มีเอ่อเฮ่งเจียหรือว่าทางบ้านผมเรียกว่าไต้เสงปุดจ้อเนี่ยนะครับแล้วก็แล้วก็มีเทพจิ้งจอกเนี่ยซึ่ง ก็ไม่ต่างกับวัดไทยเหมือนอาจารย์พจน์พจน์พจน์บอกนะก็คือวัดไทยเดี๋ยวนี้คุณไปหลายวัดนะเอาที่แบบบางวัดที่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินถึงอ่ะเขาก็มียิ่งกว่านี้อีก นะครับเขาก็มี center ให้คุณแบบแวะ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 หยอดทำบุญได้ทุกที่อ่ะซึ่งเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกว่ามันก็ มันก็ไม่ได้แปลกอะไรเพียงแต่ว่าตรงกลางมันไม่ได้เป็นพระพุทธรูปไง ใช่ไหมคนก็จะรู้สึกแปลกประหลาดว่าเฮ้ยมีผีอะไรก็ไม่รู้อสุรกายอยู่ตรงกลางน่าเกลียดน่ากลัวแล้วบรรดาเทพก็เป็นองค์เล็กๆเหมือนลูกกระจอกอยู่ข้างๆอะไรเงี้ยซึ่งผมก็คิดว่านั่นแหละมันก็อยู่ที่มุมมอง นะครับแต่อย่างที่บอกก็คืออันนี้มันก็เป็นเรื่องของการตลาดด้วย นะครับว่าว่าเออเขาต้องการคนกลุ่มไหนที่จะเข้าไปในพื้นที่แบบนั้นคือในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยนะครับ เอาจริงๆคนจำนวนหนึ่งเลยนะจำนวนมากในเมืองเนี่ยเขาไม่เกี่ยงนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมาจากไหนหรือเป็นอะไร สังกัดศาสนาไหนมีที่มาชัดเจนไหมเขาไม่สนครับเขาสน effective มี power ไหมล่ะที่จะทำให้เขารวย
อืม
นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยคุณไปตามอ่านรายละเอียดในหนังสือของอาจารย์ปีเตอร์แจ็กสันนี่ช่วยเขาขายหนังสืออีกนะครับ
อืม
ก็คือเรื่องของไอเนี่ยเรื่องของระบบทุนนิยมที่มันมาเกี่ยวข้องกับไอ้ลัทธิบูชาความมั่งคั่งซึ่งมันกลายเป็นกระแสความเชื่อหลักของสังคมไทยนะ คืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณเกิดความมั่งคั่งความสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มี อะไรก็ได้ที่มันจะไปสู่เรื่องพวกนี้นะครับมันไม่แปลกอันนี้ไม่แปลกเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกหลายคนก็จะรู้สึกรูปลักษณ์มันพอมันไม่อยู่ใน tradition น่ะมันก็จะรู้สึกประหลาดหน่อย นะแต่ว่าผมคิดว่ามันมันคงไม่ใช่ที่นี้ที่เดียวหรอกที่เป็นแบบนี้เพียงแต่ที่นี่มันอยู่ในที่จดจ้องเพราะว่ามันอยู่กลางเมืองหลวงใช่ไหมครับแล้วก็อย่างที่เราเคยคุยกันเนาะมันไปเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเรื่องอะไรแต่ว่านั่นแหละครับถ้าคุณจะรับลูกค้าที่ต้องการความหลากหลายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณก็ต้องทำประมาณเนี้ย
อืม อืม
นะครับ center ที่มันมีหลายๆเทพอยู่ด้วยกันแล้วคุณก็ one stop service นะครับคุณไปที่เดียวคุณจะไหว้ทั้งไต้เซ็งปุดจอกใต้ไหว้เทพเซียนจิ้งจอกขอเสน่ห์ไหว้พระศิวะนะอะไรได้หมดนะครับ
อาจารย์ตุลคะลักษณะการตั้งค่ะลักษณะการตั้งมีความหมายไหมคะว่าใครดูแลทิศไหนใครเหนือใครใครเพื่ออะไร
คือจริงๆหลักการมันง่ายๆอ่ะหลักการมันง่ายๆก็คืออะไรใหญ่สุดมันก็ใหญ่สุดในที่นั้นอ่ะ อะไรใหญ่สุดอะไรอยู่ตรงกลางอ่ะนะครับหรืออะไรอยู่สูงสุดอ่ะมันก็คือสิ่งสำคัญสุดในที่นั้นอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าไฮไลท์ของเขาเนี่ยนะครับก็คือครูกายแก้วใช่ไหมแต่ว่าอันอื่นเนี่ยก็คือเหมือนกับ ผมจะเปรียบเทียบไงดีอ่ะเอาเหมือนเวลาคนตั้งพระจีนอ่ะเขาก็จะเรียกเทพประธาน เทพประธานศาลเจ้าว่าจู่ตั๋วก็คือแปลว่าเจ้าของบ้านก็ได้อ่ะเสร็จแล้วคุณจะไหว้เทพอื่นอีกร้อยองค์พันองค์อ่ะทุกคนเป็นทุกคนเป็นแขกหมด นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้นะถ้าเกิดจะมองจากมุมแบบเนี้ยครูกายแก้วก็คือ center ของที่นี่แหละ นะครับแล้วก็ทุกคนก็อาจจะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนกับเสริม option เสริมนะครับเป็นเป็นเพื่อนร่วม
อ่า
ร่วมพื้นที่อืม
อืม
<chuckles> พื้นพื้นที่จะพดมีไหมพอเห็นแบบพอเห็นแบบ location เห็นทิศการตั้งขนาดตำแหน่งแล้วอะมีอะไรจะวิเคราะห์ไหมคะคุณ
ไม่ ผมก็รู้สึกว่า เขาก็แค่อยากได้ลูกค้าจีน
อืม
เขาก็เลยเอาจิ้งจอกเก้าหางกับเอาเห้งเจียมา แล้วก็จริง ๆ ตอนหลังคนจีนก็มา ก็มาไหว้เทพเจ้าพราหมณ์ฮินดูเยอะ ผมก็คิดแค่นั้นเลย ไม่ได้ ไม่ได้เห็นอะไรมากกว่านั้น
อืมใช่ใช่ผมเห็นด้วย
อืม
อืม
พระพรหมเนี่ยพระพรหมเนี่ยยอดฮิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องคุณต้องอย่างนี้คือจีนเนี่ยเขามองเราเนี่ยเป็นที่ที่ exotic ด้านความเชื่อมากๆเพราะฉะนั้นครูกายแก้วเนี่ยจะบูมสำหรับคนจีนเนี่ยไม่แปลกแต่ว่าแน่นอนเราไปในที่ที่เราเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใหม่เราก็ยังอยากเจออะไรที่เรารู้สึกคุ้นเคยด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเฮ่งเจียกับ จิ้งจอกซึ่งตอนนี้คนจีนเขาก็สนใจนะนะครับมันจะมีก็ไม่แปลกพระพรหมก็แน่นอนมาไทยก็ต้องเจอพระพรหมนะครับมันก็ครบถ้วน
อืม
ครบถ้วนครบถ้วน